สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เป็นวันทำงานของเรา เราก็ทำงานเสร็จเรียบร้อย ทานข้าวเย็นเรียบร้อยแล้ว คือสำหรับเราแล้วเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยเรามีเวลาช่วงเย็นค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ คือเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันหนาวใช่ไหมคะ แล้วก็เลิกงาน5 โมงกว่าก็ค่ำแล้ว พอหนาวปุ๊บค่ำปุ๊บก็ไม่อยากออกไปไหนแล้ว กลับมาบ้านกินข้าวเย็น อาบน้ำดูทีวีแล้วก็นอนแต่เราก็เลยมีเวลาจะมานั่งทำคลิปนั่งเล่าเรื่องราวต่างๆที่เราเจอเนาะ ก็ตามหัวข้อนะคะ วันนี้ 5 ประโยคกระแทกใจที่คนญี่ปุ่นพูดใส่แล้ว จุก คือทั้ง 5 ประโยคเนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงนะคะ เป็นประโยคที่เราเคยโดนพูดใส่มากับตัวเราเอง อย่างที่ทุกคนอาจจะทราบนะคะ คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีวัฒนธรรมแบบพูดจาแรงๆใส่กัน โดยเฉพาะในที่ทำงานหรือว่า โดยกับบุคคลที่เราเกี่ยวข้องเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยเขาจะไม่พูดทำร้ายจิตใจกัน คือเรียกได้ว่าเขาเป็นประเทศที่มีมารยาทในการอยู่ร่วมกันในการสื่อสารกับคนอื่น ก็คือ 5 ประโยคที่ฝังใจแล้วที่เราจะพูดในวันนี้คือเราโดนมากับตัว มันไม่ใช่คำด่าทอไม่ใช่คำหยาบอะไร
แต่มันก็มีอาการฟังแล้วอึ้งๆ
คือประโยคเหล่านี้บางคนอาจจะฟังแล้วไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้คิดว่าเขาว่าหรือเหน็บแนมอะไรเลย ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ แต่ที่เรายกมาเนี่ยมันคือเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นที่โดนพูดจาใส่แบบนี้แล้วมันทำให้แบบเฮ้ยเหมือนแบบนี้ใช่ปะเนี่ยแบบนี้กัดปะเนี่ยอะไรเงี้ย คือเราก็จะเล่าไปพร้อมสถานการณ์ตอนนั้นด้วยแหละ ทุกคนจะได้นึกภาพกันออก ประโยคแรกนะคะ คือมีมารยาทแล้วไม่ดีตรงไหน คือเจ้าของประโยคนี้ค่ะเป็นคนญี่ปุ่นที่เราค่อนข้างสนิทคือรู้จักเขามานานมากแล้วก็เรียกว่ามีอะไรก็ปรึกษาได้ มันก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งตรงที่ว่าเราสงสัยกับคำพูดคนญี่ปุ่นคนหนึ่งมาก ซึ่งเราแบบไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาจะ yes หรือจะ no ในหลายๆสถานการณ์ใช่ไหมคะเราก็เลยไปปรึกษาคนนี้ว่าที่เขาพูดอย่างเงี้ยเขาโอเคหรือเขาไม่โอเค ซึ่งคนญี่ปุ่นที่เราไปถามเนี่ยเขาก็ไม่กล้าแบบที่จะแปลมาให้เรารู้ตรงๆเลยอีกเขาก็ช่วยอธิบายแบบมันก็คงจะเป็นอย่างนี้แน่เลย คือในทางที่แบบ positive พอเราเข้าใจว่า เขาโอเคใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบดำเนินเรื่องราวต่อไป แล้วสุดท้ายอ่ะกลายเป็นว่าเขาไม่ได้โอเคตั้งแต่ตอนแรก เราก็เลยกลับมาพูดกับคนญี่ปุ่นคนนี้ว่าเฮ้ยถ้าไม่โอเคทำไมไม่บอกเราตั้งแต่ตอนแรกว่าจะไม่ไปที่นี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม คือการที่เขาไม่พูดตรงๆมันทำให้เราเสียเวลาเสียพลังงาน เราก็เดาใจเขาไม่ออกอารมณ์เหมือนเราก็บ่นคนญี่ปุ่นให้คนญี่ปุ่นฟังอะว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้นะที่ไม่พูดให้มันเคลียร์แล้วคือเราก็เข้าใจผิด อันนี้คือเราก็หลุดออกไปก่อนว่า คนญี่ปุ่นเอาจริงๆก็แค่รักษามารยาทนะแต่คือว่าไม่พูดให้เข้าใจไปเลย นั่นแหละแล้วคนญี่ปุ่นที่เราไปขอให้เขาช่วย translate ให้แต่ตอนแรกอะเขาก็เลยเหมือนฟังเราบ่นมาเยอะแล้วเขาก็เลยว่า ทำไมแล้วการที่คนญี่ปุ่นมีมารยาทมันไม่ดีตรงไหน คือแบบเราอยู่ในสังคมคนไทยใช่ไหมคะบริษัทเก่าเราก็คือเป็นต่างชาติก็จริงแต่คือไม่ใช่เอเชียคือแบบมีอะไรก็พูดกันตรงๆแต่ก็คือไม่ถึงขั้นพูดแรงไม่ถึงขั้นด่าทอแต่คือมีอะไรก็จะพูดให้เคลียร์เป็นประเด็นประเด็นไปแต่คนญี่ปุ่นอะในความแบบมีมารยาทของเขาคืออ้อมแล้วอ้อมอีกเราว่านั่นแหละพอตั้งแต่เจอประโยคนี้มาใช่ไหมคะว่าพอมีมารยาทแล้วมันมีตรงไหนก็เลยมาฉุกคิดว่า เออมันก็ไม่ใช่ข้อไม่ดีหรอก แต่ว่าวัฒนธรรมเรามันไม่เหมือนกัน เพราะบางสิ่งที่เขาใช้มารยาทในการสื่อสารมา มันอาจจะยิ่งถ้าเป็นคนที่ต่างชาติต่างวัฒนธรรมกันแล้วเนี่ย มันแบบเข้าใจกันยาก มันจะทำให้เกิดปัญหาในการสื่อสาร คือต้องเรียกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรืออาจจะทั้งสองฝ่ายปรับตัวเข้าหากัน คือมันก็คือแกลบของวัฒนธรรมนั่นแหละนะ โอเค ประโยคที่สองประโยคที่สองคือฉันไม่เห็นเคยได้ยินเลยว่าคนต่างชาติก็แช่น้ำร้อนด้วย คืออันเนี้ยเราโดนพูดใส่ตอนที่เขาเป็นเอเจนต์พาไปดูห้องเช่าใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเช่าจะย้ายมาเช่าที่เนี่ยเราไปหามาหลายเอเจนต์เลย แต่ไม่ใช่ห้องนี้นะ ไม่ใช่เอเจนต์นี้ด้วย คือตอนนั้นนะก็ไปที่บริษัทเขาแล้วก็เขาพาไปดูห้องใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นห้องที่โอเคมันก็เล็กกระทัดรัดแต่ที่สำคัญคือมันไม่มีอ่างอาบน้ำนั่นแหละเราก็เลยบอกเขาไปเลยว่า ถ้าเกิดจะพาไปดูห้องขอเป็นห้องที่มีอ่างอาบน้ำเพราะเราต้องการห้องที่มีอ่างอาบน้ำเออนั่นแหละพอเราพูดไปปุ๊บเนี่ยเอเจนต์ที่พาไปดูห้องใช่ไหมคะผู้หญิงเขาก็พูดสวนมาว่าหรอฉันไม่เห็นเคยได้ยินเลยว่าคนต่างประเทศก็แช่น้ำร้อนด้วย คือแบบความหมายมันก็ไม่ได้แรงนะ แต่คือเราพอรู้มาบ้างไงว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาแช่น้ำร้อนกันทุกวันใช่ไหมคะเวลาเขาอาบน้ำเขาไม่อาบน้ำเช้าจริง แต่ว่าเขาจะอาบตอนเย็นเขาจะแช่ตัวแล้วก็นอนทีเดียว ซึ่งมันก็ไม่เหมือนบ้านเราอะบ้านเราอาบวันละสองครั้งเช้าเย็น ซึ่งในความคิดของคนญี่ปุ่นอะคือถ้าแบบต่อให้อาบเช้าแล้วตอนเย็นไม่แช่ตัวคือแบบคือไม่ใช่แหละคือแบบ ตุ่ๆนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนเวลาคนไทยมองต่างชาติแหละว่าเอ้าไม่อาบน้ำเช้าหรอแล้วเรื่องเกี่ยวกับการแช่น้ำร้อนเนี่ยเรามาอยู่ญี่ปุ่น3ปีกว่าแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าการแช่น้ำทุกวันแล้วจะสะอาดเหมือนที่เขาคิดอะไรอย่างงี้ก็ยังแบบเราก็ยังมีความต่างระหว่างวัฒนธรรมในการอาบน้ำคือมันก็เป็นความต่างในเรื่องการสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศการใช้ชีวิตของคนอะไรเงี้ยคือมันจะมาพูดไม่ได้ว่าบ้านเธอไม่หนาวเธอแช่น้ำร้อนด้วยเหรออะไรเงี้ยคือตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นแล้วไงคือญี่ปุ่นมันหนาวแช่ถ้ามีโอกาสแช่ก็จะแช่ไหมอะประโยคที่3ภาษาญี่ปุ่นยากเนาะคือแบบพยายามทำสีหน้าอารมณ์ให้ได้อย่างคนพูด คืออันนี้เป็นคนในที่ทำงานเรานะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ คือยังเป็นเด็กอยู่ด้วย เราก็ที่จริงไม่ได้ถือสาอะไรมาก วันนั้นอะที่เขาพูดใส่เราคือทำงานกันอยู่แล้ว ตอนที่เราจะอธิบายงานอะเราก็แบบพูดติดไง คือแบบพูดในที่ประชุมมันค่อนข้างอึดอัดใช่ไหมคะ แล้วก็พูดติดผันกริยาไม่ถูกใช้คำรูปยกย่องไม่ถูกเนี่ย แล้วคนเนี้ยที่นั่งฟังอยู่เขาก็แบบภาษาญี่ปุ่นยากเนาะ คือแบบมันแค่เป็นประโยคบอกเล่าหรืออะไรสักอย่าง แต่คือมันอารมณ์นั้นมันแบบฮะ คือแบบหลอกด่ากันหรือเปล่าคะ ตอนนั้นที่ได้ยินก็มีความอึ้งจริงนะ คือแบบฮะ กัดเหรอ ดีนะเราไม่ค่อยแบบเป็นคนทนแดดทนฝนไม่ค่อยใส่ใจคือแบบตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นก็คือเป็นเปลี่ยนเป็นคนอย่างนี้ไปเลยคือไม่ค่อยสนใจกับคำพูดคนญี่ปุ่นเท่าไหร่ก็มองให้มันเป็นแบบกัดได้กัดไปถ้าสบายใจก็กัดไปเลยอะไรเงี้ย ไปข้อ4ข้อ4คือถ้าได้ N2 แต่คะแนนน้อยก็คือเท่ากับมีความรู้ N3 คือก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะการภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีสอบระดับ 1 2 3 4 5 ก็คือเป็นการ 1 คือจะเก่งสุด 2 คือจะรองลงมาใช่ไหมคะ 5 คือต่ำสุด คือเป็นการวัดระดับความรู้ของคนที่จะมาใช้ทำงานนู่นนั่นนี่และใช้เรียนต่ออะไรเงี้ยแล้วประโยคเมื่อกี้ที่เราพูดใช่ไหมคะคือเราเจอตอนที่ไปสัมภาษณ์งานก็คือเขาก็พูดเลยว่าเหมือนถ้าสอบได้ N2 แต่คะแนนน้อยอ่ะแบบผ่านมาไม่เท่าไหร่เงี้ยก็เหมือนจะมีความรู้เท่า N3 อะไรเงี้ย แต่ถ้าว่าถ้าได้คะแนนเยอะหน่อยก็คือก็ยังพอเป็น N2 เราก็เลยฮะคืออ้าวที่สรุป JLPT ไม่ได้มี5ระดับหรอกหรอ <laughs> คือแบบว่าวัดกันอะไรอีกอ่ะคือผ่านก็ผ่านใช่ไหมอ่ะคือคนญี่ปุ่นอ่ะถ้าเวลาพูดจาอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้คนต่างชาติเราอย่างเราอ่ะฟังแล้วมันแบบ มีคำถามมาตรงที่แบบ เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้หรอไม่ได้มั้งอะไรเงี้ยหรือแบบถ้าคนบางคนแบบ เฮ้ยเขาไม่ได้พูดอะไรเลยนี่เขาก็พูดธรรมดามันไม่ได้มีคำ ด่าคำกัดอะไรเลยไงคือมันก็แล้วแต่มุมมองแล้วก็ attitude ของคนที่เราฟังด้วยแหละแต่คือที่เราบอกนะคือสถานการณ์นะตรงนั้นนะจะบอกว่าอาจจะเป็นกับเราคนเดียวก็ได้เรารู้สึกฟังแล้วรู้สึก รู้สึกแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยจำติดใจโอเคใกล้จบละข้อที่5นะคะคือผู้หญิงไทยสวย แต่ก็พูดยากเพราะสวยในยุคศัลยกรรมคือเรื่องนี้แล้วก็พูดกันในแบบในบทสนทนาของคนที่ทำงานแล้วมีครั้งหนึ่งที่เราพูดถึงลิซ่าแบ็คพิงค์คือเราก็บอกว่าแบบคนญี่ปุ่นอ่ะก็มีแบบเริ่มดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็แบบมีมาเมาส์กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่า รู้จักคนไทยหรือเปล่าที่แบบเป็นนักร้องของวงแบ็คพิงค์อ่ะสวยมากเลยนะแล้วก็ดังมากด้วยตอนนี้อะไรเงี้ยจะมีคนนึงคือคนญี่ปุ่นไม่ค่อยรู้จักแต่จะมีคนนึงที่แบบคลุกคลีอยู่กับ วงการ สาวๆไทยอะไรเงี้ยเขาแบบอ๋อรู้จักอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังดังมากเลยเนาะเราก็แบบทั้งสวยแล้วก็มีความสามารถมากๆเลยคือร้องเพลงก็เก่งเต้นก็ได้แล้วก็แบบหุ่นก็ดีด้วยแล้วคือเราก็หลุดแบบ proud เนาะว่าเราเป็นแบบเป็นคนไทยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วคนญี่ปุ่นเขาก็เลยว่า คนนั้นเขาก็เลยพูดว่า ก็สวยนะแต่ก็พูดยากเพราะว่าสวยในยุคศัลยกรรมอะใครก็สวยได้ คืออันนี้ก็เดี๋ยวพูดเรื่องคนญี่ปุ่นกับการศัลยกรรมไปด้วยเลยเพราะว่าเอาจริงอะถ้าที่เราเคยรู้คือคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ศัลยกรรมใช่ไหมคะอันนี้เท่าที่เรารู้นะแต่คือเท่าที่เราเจอเนี่ยทำไหมทำคือเราก็งงเหมือนกันคือนี่มันพอสอนไหนแล้วยังจะมาตัดสินคนว่าทำศัลยกรรมแล้วจะดังไม่ทำแล้วคือไม่ดังเงี้ยมันใช่เหรอหรือจะอวยว่าผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยคือหน้าแท้ไม่มีศัลยกรรมมาเจือปนว่างั้น ก็ไม่ใช่นะไม่ทั้งหมดนะ คือนั่นแหละก็จบไปละ5ประโยคคือในประโยคเหล่านั้นเราก็ยกสถานการณ์ขึ้นมาด้วยนะทุกคนจะได้เห็นภาพว่าเท่าที่เราเล่าเนี่ยมันจุกจริงไหมแต่ทุกสถานการณ์ที่แบบโดนพูดมาใส่ทั้ง5อันเนี่ยเราก็เป็นสถานการณ์ที่เรา ไม่ได้เถียงออกไปเลยนะ คือแบบเถียงไม่ทันหรืออะไรก็ไม่รู้คือแบบยังจับจุดไม่ได้ว่าสรุปเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือเขาคิดอะไรหรือเขาไม่ได้คิดอะไรอะคือแบบเวลาคนญี่ปุ่นพูดมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาในหัวตลอด แต่ส่วนใหญ่ก็คือปล่อยผ่านไปก่อนคือแล้วแต่เขาเลย คือถ้าคิดว่าแบบถ้าไม่แบบว่าพูดแบบแรงๆมาจริงๆก็คือไม่โต้ตอบ แต่ถ้าพูดมาลักษณะเนี้ยก็คือแบบว่าเออแล้วแต่เลย คือสิ่งสำคัญที่สุดเราคิดว่าเป็นที่ attitude ของเรานะ คือเราฟังแล้วเราคิดยังไง ถ้าเกิดเราไม่ให้ค่าไม่ใส่ใจสักอย่างเราก็สบายไม่ต้องแบบไปเล่นตาม คำพูดของเขาอะไรเงี้ย คือที่จริงมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ คือคนที่จะมาอยู่ที่ญี่ปุ่นได้คือต้องถ้าทำตรงนี้ได้แล้วว่าก็จะดีขึ้นเยอะเลย คือไม่ต้องไปสนใจจะกัดจริงหรือกัดเล่นหรืออะไรหรือแค่พูดกันเฉยๆคือบางทีอะ เพราะเราเป็นคนคิดว่าถ้าเกิดคนญี่ปุ่นถ้าเขาไม่อะไร คือเขาไม่ชอบเราจริงๆอะเขาไม่พูดกับเราหรอก
มั้ง
คือก็คิดอย่างตัวเราเป็นหลักไงสมมติเรามีคนที่ไม่ชอบอยู่อะไรเงี้ย เราจะไปเสียเวลาชวนเขาคุยไหมจะไปคุยกับเขาไหมถ้าไม่จำเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่ คือนั่นแหละก็เอามาเล่าให้ฟังกันขำๆเป็นประสบการณ์ตรงเนาะที่เราเจอมา ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังอะไรสนุกๆแล้วก็ เดี๋ยวใกล้ปีใหม่แล้วว่าเราน่าจะได้ออกไปเที่ยวนู่นนั่นนี่สักนิดสักหน่อยบ้างเดี๋ยวทำคลิปมาเผื่อกัน โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย